ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าทำอะไรบ้างนะครับ เปิดบัตรมาครับทางด้าน33ครับจัดการ23 Savage ครับ สงครามของคนตัวเลข 1-0 ไปก่อนครับทางด้านฝั่ง Tundra จีไปครับใส่ด้านฝั่ง Jabz เบรดไฟเพิ่มเข้าไปฮะ จะหนักจะเตะไหมผม
Carry you to rest.
Jabz แตกพ่ายครับ มาเนี่ย ดังกันเทลครับผม เปิดไฟใส่นั่นคิว มีแล้วเครียงมาเบรดไฟพ่นปิดนั่นคิวฮะสตันคมๆซัดยับยับ ดีเคสบายอันนี้ออกไมด้านมาก่อนนะ
Tower's about to fall. He's wrong.
แบดซอฟครับเกี่ยวผ่านมาจังหวะถอยกลับก็ไม่ไหวครับซักซ่าแตกพลาดไป มาซ้อนตรงกลางกันซะเยอะเลยฮะทั้งนั้นฟินิกแล้วก็ทัด เฟมิงลาโซ่ครับล็อกมาครับ แท็กทีมตีผ่านไปชิวแครสเกี่ยวได้3ตัวถึกๆเลยครับทางด้านฝั่งนาย ซอฟโทนพุ่งออกไปเจอเหลี่ยมต่อครับจานคิวเกี่ยวทางด้านโดของฝั่งไอชาไม่ได้แล้วซันเลครับเปิดนำร่องมา
Nothing good happening
จานคิวยอมให้พุ่งเลยฮะแล้วก็ไอชาร์ดบล็อกไว้ต่อครับเจอ2ชั้นเข้าไปแบบนี้หนีไม่พ้นครับทางด้านแปงโกะ ล่างนี้ครับผมแบรซอฟหลบไปก่อนครับซักซ่าสติ๊กกี้บอมแปะลงไปโรลลิ่งทันเดอร์ปาดครับจานคิวโผล่มาจากนั้นสโนบอล จานคิวไม่รอดฮะ ในการปลุกเราคิวลิ่งสปีครับของนั่นสกิตเตอร์ครับ เอ้มัน8 ปีเลยสเปราเปิดมา โดนแท็กทีมตียัดเข้าไปครับสเนคิงครับเรียบร้อยบีเอฟยาวแล้วจานเขียว อัตราการว่างงาน ก็ค่อนข้างต่ำเท่าเดิมมาอีกหลายต่อหลายปี ตันไปครับดากอนเทล สติ๊กกี้บอมมาต่อ เฟรมเบรกครับยัดไปฮะ แลดซอฟไปอีกซอสบัคเคิลย้ำลงต่อตัวที่ทรีครับโดนจานคิวจัดการส่วนแจ๊บก็โดนนายครับชนไปโรลลิ่งฮันเตอร์ก็ชนไปที่นามิกาโตะครับนายโอ้นายก็ดับเบิลดาเมจนะ เตรียมปิดจ็อบเราด้วยนั่นซอสบัคเคิลครับแทงย้ำตีย้ำอีกหนึ่งทีครับดับเบิลคิวนั่นนายฮะเรียบร้อยครับผม
Before you have time.
มาอีกทีครับผมตัวที่ทรีครับลงไปฮะ โรลลิ่งฮันเตอร์มาชนย้ำต่อ แบลซอสระเบิดอีกทีครับโอ้โหระเบิดมาจังหวะนี้ proximity มาครับละลายครับคิวแล้วไม่กระโตกครับแรกกับซักซ่าฮะ กาชงครับต่อครับลาเวทเหยียบเลยแล้วกันครับตัวคอตัวใหญ่อย่างเงี้ยมันต้องซัดหนักครับทำไมที่ดีซาเวทครับแตกพ่ายครับทางด้านฝั่งสกิตเตอร์แพ็กตีป้อมนะ เรียบร้อย สกอร์เป็น10-7ครับผม อยู่แฟลชเปิดครับใส่ดักที่โดจับส์ เคนซีแบบยับยับ นายพยายามโยกอีฟิตเนืดไว้ฮะ แต่จะต้องปล่อยครับเพราะว่าโดนโอบล้อมแล้ว บราเจอร์ไปครับโดนสโนว์บอลวอเตอร์พันครับ ไฟไฟบอกเย้าต่อโดนเข้าหนีมาไม่พ้นกับนาย โดนล่อซื้อกันไปครับในเพลงนี้ สกอร์เป็น10-9ครับ เงินอยู่ที่ 2K ครับทุนรา อยู่ราไดถอยเข้ามาออริ จิกี้บอมลงต่อฮะ ราเวทเหยียบมา ดาโนของฝั่งเวทีซาเวครับเรียบร้อยสกิตเตอร์จัดการครับ ให้แตงโมบิงลาเวทครับตัวมันไม่ต้องเข้าไปขนาดนะตัวมันแบบยืนทื่อๆแล้วก็ลาเวทตอนจังหวะเคาน์เตอร์ได้ครับ คำถามคือบิงลาเวทเข้าไปแล้วตัวที่เหลือมันตามทันหรือเปล่ามันตามไม่ทันไงดาก็ไน damage มันช้าครับ ดาก็ไนบิงเข้าไปเปิดก่อนแล้วถูกแล้วแล้วก็ให้ทางด้านฝั่ง ไอ้แฟงโกมันเกี่ยวอะไครัวๆเงี้ยประมาณนี้
Is the
คือถ้าแตงโมบิงเข้าไปเปิดเนี่ย carry ต้องเป็นแบบ damage แบบหนักจัดเนี่ยเออร์ซ่าเข้าเป็นลูดเลยทีเดียวตาย PA กระโดดเข้าไปเคเนี่ย ซึ่งไม่ใช่ดาก็ไนท์มายิงแบบต้อยติ่งนะแล้วก็ไฟเปิดเผาไปครับ หนืดจัดก็ตอนนี้ ช่วยกันตีไข่หรอฮะ โรลลิ่งกันเดอร์มาครับโดนเบรกล้อครับ ราได้ไปดาร์กเทลสตันกลางอากาศสกิตเตอร์เบรดไฟพ่นเข้าต่อเส้นฝั่งออริเรียบร้อยฮะ ไม่พ่ายบอก มีก็ตกขอบคุณมากเลยครับที่สนับสนุนผมมาตั้งนานตั้งหลายปี เอเจเซอร์มิวเข้าไปครับร่วงไปก่อนฮะเจอสโนว์บอล จิ้มเน้นๆ BKB เปิดวิ่งไปแล้วครับทางด้านฝั่งสกิตเตอร์เป็นวิ่งลาโซ่คา BKB ครับลากเข้าทางด้าน ในต่อครับโดนรุมไป5ต่อครับเรียบร้อยสกิตเตอร์ เอาละถือว่า pick off carry ฝั่งตรงข้ามก็ได้อิ่มอร่อยครับแต่ละ กาชลงยาวใส่หน้าโดของฝั่งออริ คูราได้หรอครับ เอาเหมือนโดน stun หรือเปล่าเมื่อกี้ อ๋อ คูดาวว้าวเด็กครับท่านฟินิกครับเด้งเชือกมาเรียบร้อยเจอพอสพิตี้มาแล้วลงมานะครับเข้ามาจ่อหน้าเจอราเวทไปสาครับทางด้านจานคิงก็จะซีซีเชครับผมให้เพื่อนครับปิดงานสวยไม่ได้ครับ ราเวทเน้นๆปิดท้ายไม่ลงจังหวะนี้ ไฟไฟจี้ก็ต่อด้วยสเนคิงสเนคิงไม่รอดครับฝั่งนี้ลงเรียนเดอร์ก็บนหวาครับชนไป1ตัว2ตัวฮะชนแบบอร่อยโซลเคิลแท้ครับตัดดิซามแล้วต่อเทนรีก็บอกสตันหยุดทางด้านฝั่งแจ๊บไว้แล้วนี้เมดิโอครับลงไปต่อทีสเวตละลายกรอกฮะทีสเวตโดนดาวเทลยัดลงต่ออีกครั้งครับดับเบิลคิวครับเข้ามาทำอะไรในมุมแคบฮะ ทีมไว้ครับท่านแต่ลอน ด้านบนนี้สเปราวครับอ่านไว้สตันเลยครับ เผาเลือดเป็นเซนย้ำต่อโอ้สตันสองมาทางด้านฝั่งเตอร์ดี้ทรีแต่ไฟไฟก็ล็อกไปครับแล้วก็จับล็อกไปบิงลาโซ่สเปราวล็อกย้ำต่ออีกทีครับสายเริ่มเตอร์ดี้ทรีครับละลายเรียบร้อย ทริฮันเตอร์ ไทยกัชไปตีฝั่งนี้ก็วิ่งก่อนครับแจ๊บ โบยดัดมาเหมือนจะโดนครับแต่ว่าหลุดระยะไปแล้วฮะ บนนี้ก็บวกกันวรพันธ์ต่อยมาสโนบอลปาดไปยับต่อครับใส่หนักครับ
Yeah.
เปล่าเปิดลงดึงกันไว้ BKB ครับลั่นไปแล้วด้วยด้านทีสเวตแทงยับเลยฮะ ดาวเทลหยุดไว้ก็สกิตเตอร์ครับโดนจ่อต่อจากด้านเทมพลาครับเทมพลาทีสเวตครับยิงเป็นเส้นยิงเป็นสายครับเรียบร้อยครับสกิตเตอร์ครับ แล้วสโนบอลชนก็มาต่ออีกหนึ่งดอกจังหวะนี้ครับ33 33โดนวอลรถพันไปครับหนึ่งดอก33ไม่รอดครับผม นี่คือดองราเวทไว้ใช้ในโอกาสหน้าด้วยฮะ
Can you guys be quiet, please?
สกอร์เป็น 20-19 ครับเงินนำอยู่ 2K ครับล่วงหล่นไปฮะทางด้านฝั่งทุนด้าครับโดน pick off one by one เลย เฟมิงราโซครับ ลงไปต่อซันเรชีไปครับสโนบอลหุบเซฟไว้ก่อนครับจานคิว จีก็ไปเส้นฝั่งเท็กซี่ครับบอลพันต่อยเท็กซี่แล้วก็บทเท็กซี่ตายก่อนสโนว์แทงมาลูดทั้งเลือดจานคิวครับเรียบร้อยไปแจ๊บวาร์ปกลับไปก่อนแล้วกันฮะ อ้าวแต่ว่า BKB หมดไปก่อนโดนสตาร์ทเลยครับแจ๊บเรียบร้อยครับแจ๊บไม่รอดครับ
Points for trolling. Radiant structures are fortified.
ดันกันไป ดาวเทลยันมาครับจังหวะนี้ครับจากไหนสโนว์บอล ชนไปต่อโรเรนเดอร์ครับ
Jex thinks Radiant's bottom
อ้อมม้วนไปเบรดไฟพ่นมาตัดครับใส่นั่นฝั่งจานเขียวครับ โรเรนเดอร์วิ่งจีก็ไปต่อฮะ อันหนักที่ฝั่งออริโซเคิลแทงครับใส่นั่นออริ สไลด์ออกไปก่อนฮะ อินบิดเน็ตกันไว้ครับ คิวแรด ไปไข่ช่วยกันดักกันในแล้วก็ฝั่งนายเรียบร้อยไปครับไข่แตก เล่นออริ เล่นบนนี้ครับสเนคิงครับโปยดัดมายิบิดัดเวียงครับแลกกับนั่นฝั่งจับเลยครับกดคิวเด้งสู้ฮะ นี่ก็สเปล่าเปิดไวครับยังไงต่อดีแล้วก็ไหนรอเข้าจังหวะสองครับเปิดมายิงกดหัวไปครับสไลด์หนีครับสเนคิงล่อซื้อไปครับแจ๊บแตกพ่ายแล้วทางด้านมิกโตครับต้อง BKB วาร์ปกลับเลยฮะ โดนไปครับผมสเนคิงครับเปิดฮิวเด้งสู้ล่อซื้อครับผม
Dire's middle tower is under attack.
แอสเซอร์คิวราสครับทางด้านของเนเจอร์โปรเฟตฮะ
Radiant's top tower is under attack.
แปลซอมาสตันและโปยดัดไปสติกกี้บอลมาแปะย้ำต่อ พ็อกซิมิตี้มายัดลงอีกทีครับใส่นะครับที่แจ๊บ แจ๊บเซลวาร์ปกับวาร์ปกับไม่ได้ครับตอนนี้ ไอ้หนึ่งดักรัวๆสโมกมาพ็อปหน่อยครับ5ตัวด้วยกันคอนเทนต์โลชาหน่อยฮะ ในก็เคลียร์คลิปออกไปดูแล้วก็บอลโลชาเฟบิกลาโซ่ครับกระชากนั้นฝั่งเอเชนเทรดมาก่อนฮะ เอเชนเทรดเรียบร้อยครับผมไม่มีบายครับโรลิเดอร์ชนไปครับถึงด้านฝั่งดีสเวตครับจากก็นายยิงยาวตัดเกาะตัวของดีสเวตไปจับเปิด BKB มาแล้วก็ต้องรีบว้าวก่อนฮะตัวของไทยก็ราเวทไปแล้วด้วยเฟรมเบรกนั้นก็มาบอลพันต่อยครับจากคิวเซตกันไปและนี่ครับผมแปลซอมก็ชนเข้ามาย้ำต่อโซนเข้าแทงก็อีกทีนึงครับไม่รอดครับจากเขียวเมกาคิวนั่นฝั่งสกิตเตอร์ครับ คูดาวน่าจะหมุนมาหรือเปล่าครับแบทไรเดอร์ครับ อีก15 วิฮะกว่าจะได้เฟมิงลาโซ
Radiant's bottom tower is under attack.
เปิดไล่มาโรลลิ่งเอนเดอร์ครับปั่นซักผ้าอยู่ในโลชานพิษแล้ว อีกร้านได้มาโดนน็อกออกไปครับโรลลิ่งเอนเดอร์ชนย้ำต่อกับนายโซลเคิลแทงตัดครับส่วนฝั่งออรีเรียบร้อยฮะ ล่างนี้แจ๊บก็ทำคลีปไปส่วนนั่นสเนคิงก็ทำคลิปดันกับคืนเหมือนกันเฟมิงลาโซ่กระชากเอนชันเทดอีกแล้วครับท่านนะ เอนชันเทดมันหวานหอมครับเอาตังค์ไว้ก่อนในเพลงนี้ แจ๊บก็เพย์เซฟจัดจากก็ BKB มาแล้วเกือบโดนซักซ่าครับผมแบลซอฟอัดเข้ามาฮะบนนี้ก็จี้กันต่อใส่ต้นดิทีก็จานเกียวหน่วงด้วยไอชาครับผมสวนมานี่กัสแล้วก็ทางด้านของนี้สโนว์บอลสะดุดไฟครับใส่ต้นไทยจานเกียวแล้วก็เป็นแจ๊บกับทางด้านฝั่งนี้ครับเทมพลาทีสเวครับอยู่วงนอกจัดการบทไปก็ส่วนสกิตเตอร์ครับพิกออฟทางด้านเดี๋ยวมีคาโตไปด้านล่างฮะ แลกกันไป 2-2 ครับตอนนี้แบทไรเดอร์ฟินิกครับ แบลซอฟเกี่ยวมาไม่โดนครับแต่ดาร์กเทลสตันไม่ได้ครับสโนว์บอลเซก็บอกจานเคียว ดึงให้นานที่สุดครับ แต่ว่าเทมพลาต้อง BKB วิ่งครับผมไม่มีบลิงฮะ ด้านนี้ก็วรพันธ์ต่อยครับใส่นักซักซ่ารวบไปครับยิงจ่อไปด้วยจานเคียวจานเคียวเจอนี่ครับ ล็อกผ่านไปเรียบร้อยก็เดินไม่ออกฮะ ไปบิ๊กลาโซ่กับว้าไปลงมาบทขยี้ยาวครับนั่นแจ๊บโอ้ยแต่ยิงรอดหรือเปล่าโดนแถบเพมพลาครับ ยังไงดีซันเรปาดไปพรมๆฮะ แถบเพมพลาก็แรงใช่ย่อยนะเอาจริง ครับเต็มมา damage เท่าไหร่ฮะ460เลยครับ อัดมาครับบีก็ต่อครับเฟมิงลาโซ่ครับแจ๊บก็สาวยิงไปครับสองคู่นี้พี่กอล์ฟสบายครับแบทไรเดอร์แล้วก็ทางด้านฝั่งไอเนเจอร์โปรเฟตครับ แปลงร่างเอเดอร์ฟอร์มายิงจากนั้นโลกราวครับไปขึ้นซะหน่อยไหม ด้านฝั่งจานคิวครับละลายไปเรียบร้อยหน่วงไปเรื่องทรีซาเวครับยังรอดได้อยู่ ซักซ่าบอกโดนนั่นแจ๊บจัดการฮะ mega kill แล้วทางนั้นแจ๊บ ฮารอนซื้อเกิดมาก็มาเป็นนั่นฝั่งฟินิกซ์นั่นเองฮะ เปิดมาตีโลชานเพื่อนแล้วทางด้านฝั่งทุนด้าครับไขรัวๆตอนนี้ ทีมทารอน ดูทางฝั่ง ดากอนไนท์ครับค่อยๆยิงมาครับ ดากอนเทลเปิดมาจังหวะนี้ครับผมวิ่งจี้ไปจานคิวก็ได้สไลด์ช่วยครับเอาล่างปองก็ไปป่วนก่อน โลชานจะตายแล้วหรือเปล่าฝั่งนี้ยังไงดี ได้ยินเสียงเฟมิงลาโซ่กระชากครับผมโอ้ไปเอาเอเชเดตครับเอเชเดตครับโผล่มาก็น่าจะฮิวแล้วแบบนี้ และนี่โรลลิ่งทันเดอร์ชนไปที่นั่นแบทครับเล่นก๊อกสองครับ เล่นก๊อกสองไปครับละลายหมดครับ ซาบอ จัดการนั่นมีโคโตะฮะเอาสวัสดให้กลางครับ take vision กันซะก่อนครับตอนนี้ทุนด้า แตกไป2ตัวครับทางด้านฝั่ง Talon Jabz ก็ทำ creep lane ไปฮะ ไหลอ้อมมา23ซาเวทครับ เดี๋ยวน่าจะเอาดาบทองเหรอโอ้ดีวายเรเปียมาวะ ล่านี้33ครับ โดนก่อนไหมผู้ test ดาบทอง ลาเวทเลยฮะแล้วก็มี warp ลงมาครับดากอนไนครับ บูท warp 2 warp ลงหัวเพื่อนแป๊บเดียวเท่านั้นฮะ จิตจานสะใจครับ3วิลง Jabz หนีเลยครับตอนนี้ มา item tier 5 drop แล้วครับ ได้มาเป็น Apex ครับผม เพิ่ม stat หลักอีก70นะ ฝั่งด้านทุนดาก็ออกล่า item ครับยาวๆวอลพันต่อยมาจังหวะนี้ครับจิ้มก็ไปเสือซักซ่าซักซ่ารั่วครับ100วินาทีทางด้าน33ครับยังไงก็จะเข้ามาเสริมหรือเปล่าครับ23ซาเวทครับ จียังมาต่อไม้ครับเปิดมาซันเลครับผมกดฮิวเด้งสู้ครับทางด้านเอชัตเรด ทางด้านแจ็คบอกก็นูไฟไปครับยิงเยี่ยมครับตัดกันมาต่อไม่รอดผมฝั่งนี้ก็ราเวทเยี่ยมมาฮะแต่เป็นราเวทนั้นว่างเปล่าหรือเปล่าครับวันไปวันไม้โรนี่เดอร์ก็กวาดใส่ต่อด้านแจ๊บครับแจ๊บพยายามจะเป็นงานทางฝั่ง33ช่วยครับในนี้ครับบอกว่าสตันดากเทลยัดแล้วต่อครับยิงกดหัวเซนจานคิวจานคิวเรียบร้อยเซอร์เคิลครับแทงมาเซนฝั่งตัวพิกโตต่อยนิดเด้งฮะ มียึกยักคึกคักกันสักหน่อยครับดากเทลเปิดไว้ไม่รอดครับ double kill ของด้านฝั่งสกิตเตอร์ฮะ จะหนักจะเต็มแล้วขึ้นกอดไลน์นะครับค่า20ตาย3ฮะ นอนยาวๆตอนนี้เป็นแบทไรเดอร์ครับแล้วก็ใส่นี่ฮะตี tower ครับแล้วก็ barrack ต่อเนื่องฮะ เงินนี้เวียงกลับมานี่ด้านฝั่งทุนด้าครับ 10K กันเลยทีเดียว เปิดมาซูเปอร์โนวาครับโซนเอาไว้ก่อนฮะพลังแห่ง team fight ดีๆจัดครับแต่ว่าตัวของทุนด้านี่ถอยออกไปหมดแล้วครับแล้วลากนะดีเคมาดีเคติด BKB ฮะ แล้วไงดีพี่นัทเวียงยับไปลาเวทเยี่ยมมาครับผมโดน3ตัวจังหวะนี้โรนินเดอร์มุมแคบซะด้วยครับหน้าบ้านชนไปด้านฝั่งเทมพลาเทมพลาลายครับผมโรนินเดอร์กวาดมาครับตอนนี้ชนไปอีก2ตัว3ตัวครับหายไปได้หนึ่งครับชนยับต่อแต่คนไหนก็ยิงฟรีสปอร์ตไปครับเมทีโอของด้านฝั่งไทเตอร์ครับคุยเองลงมาครับเต็มหัวครับจาซามิก็โตละลายครับไล่ตามต่อที่เทมพลาเทมพลาโดนที่สามทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ตีคา BKB เลยกัน ด้านฝั่งเทมพลาเซนไม่รอดครับผมเรียบร้อยกันไปแรมเพียแล้วครับสกิตเตอร์ฮะ ปิดฉากกันสวยงามครับผม62 นาทีครับเล่นกันเลยจัดครับ GG คอเป็นด้านโดของฝั่งทีมทุนด้าชนะไปในเกมแรกฮะ แข่งความอดทนกันฮะขอบคุณนะโดนครับคุณตังครับ support เดือนที่10ครับขอบคุณครับ โอ้โหสเนคิงครับโดนบทฮะ มาป่วนมาเลยครับเจอ Jabz ทาถูด้วยน้ำมันฮะเอาหน้ามันแนบครับ ตอนแรกผมว่าอยากจะดู TSM กับ Hellraiser นะแต่ว่าคู่ถัดไปผมดู Gladiator กับทางด้าน Aster ดีกว่าอะไรประมาณนี้ ถ้ามันหลั่นกันได้นะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับเวลาถ้าไม่ทับกัน
Radiant's courier is dead.
เวลก็มาครับยิงจ้วงไปก่อนครับ อีบิดาสควีนยัดแล้วต่อไปออรีจากการ33ครับไม่รอดฮะ
Where are you going?
ดูเห็นว่ายังไม่ได้เลือกอัพไฟไฟหรือว่าเฟรมเบรกตอนนี้แอโร่หยุดไว้ครับซักซ่าทางด้านทีเซเวครับยัดเทิร์น33ต่อฮะ33ครับตายย้ำ2รอบนี่สบายนะครับเดินเท้าอีสปอร์ตครับเวลาเกิดมาครับเพราะว่า cooldown warp อยู่30วิฮะ แอโร่ครับตัดทางด้านโดของคีฟครับยิงโซก่อน double Starfall ลงครับเรียบร้อยฮะ ซักซ่าผมโดนหน่วงมาฮะทางด้านฝั่งมอฟฟิงเดินยิงเดินยิงมี power trade แล้วด้วยครับทางด้านมอฟฟิงฮะ มอฟฟิงระดับ Grandmaster ครับใครเราจะอดใจไหวฮะ เพราะนั้นทเวนทีซาเวทครับ แจ๊บผมก็ขึ้นเป็นบูทวาร์ฮะ ดีมคอยไปนะ ยกเทเลคาซิสครับผม ไซเลนเปิดมาครับออกย้ำลงต่อด้านของฝั่งมิกโตครับ สการ์นนายไปเรียบร้อยฮะสกอร์เป็น6-1ครับ เงินนำอยู่ตอนนี้เท่าไหร่ครับ 1K ครับผมเงินมอฟฟิงทยานะครับ 3,400ครับมอฟฟิงรวยฮะภาพดีมาก หักวอร์ทิ้งแล้วซิเน สาวร้านเปิดนะ ฟาดย้ำต่อมิกโตจัดการสเนคิงครับเรียบร้อยฮะไม่รอดครับ โดดออกไปซักซาบ สวรานทอครับเวฟฟอร์มหาย พอได้บิงมาก็บทยับยับ ก๊อปปี้ลูบิกมาชงเองกินเองฮะ ไล่ไป มุนไลชาโดว์ฮะ บุกหน่อยครับทุนรา
Radiant.
นกส่องเจอนั่นแบท ดาวตกเปิ้ลไฟเจอไพ่บรอครับไม่รอดฮะ
Tower, Jax.
โดนเตอร์ทีจัดการ ฮะ Jabz
And over here, Radiant's top tower.
ตาซอมครับผมเข้ามาถล่มแคมป์สแต็กของเขาฮะ
Nature's friend.
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
ซานอรีครับยีพิสเควียงไปครับเอาร้านครับรวมมาสองครับดีมคอยล็อกอีกทีเบรกลิงก์ไปเลยครับอันดับบิวไซด์ยิงเข้าไปใส่เรนสเตคิงครับ เมกาคิวของนั่นทเวนตี้ทีซาเวครับ นกพายุพัดช่วยครับเตอร์ที่3ร่นระยะมาก่อนแล้ว มอฟฟิง รวยสุดละตอนนี้
Illusion.
แต่คือมอฟฟิงรวยเป็นสัญญาณที่ดีของนั่นฝั่งทารอนอยู่แล้วครับคลิกโฟก็มาแล้วยิงควีนครับโดนไซเลนย้ำต่อไม่รอดก็ควีน นี่ก็ตบปาดไป ไซเลนเปิดมาครับเวฟฟอร์มยิงยัดต่อเซนซักซ่าครับ ดีมคอยแล้วก็อีกทีครับ ด้านตัวของฝั่งรูบิกนะรูบิกไม่รอดครับเซคิง ขอบคุณทูโทนต้นด้วยนะครับ50 ดาว support ฮะขอบคุณครับ ขึ้นมาออกยิงเข้าไปครับใส่ด้านในฮะ ยิงค้อนต่อ ไซเลน BKB สวนเลยครับตอนนี้สกรีม
Dire's middle tower is under attack.
อันตีนำร่องไหมฮะ หลบได้ครับมิกโตแบบสบายๆครับเอาร้านทอส เข้ามาครับหอกจ้วงก็ย้ำต่อครับ ไม่รอคำนายส่วนนั้นตัวที่ทีครับจัดการจับไปฮะ ด้านตรงกลางนี่ตี tower เพลินๆเลยครับตัวของบอฟฟิง เวฟฟอร์มออกมาครับเมื่อกี้น่าจะโดน arrow stun นะ ฟาร์มทั้งวันฮะ โดนอาจารย์คิวดีดมาดอกนี้ก็ซักซ่าหายไปครับ
Dire's top tower has some
ไทนี่อาจารย์คิวไว้ใจได้ ตัวนี้รางวัลคืออะไรครับเงินเท่านั้นที่น็อกเอเวอริติงทันบัตโอ้ยปักกระโดดเป็นสกัดดาวลูกจานคิว แม่อาจารย์คิวกำลังไปดีดรูบิกครับสวยแล้วตอนนี้จานคิวเรียบร้อยครับท่านมีกระโดดจัดเต็มให้ฮะ ละลายครับโดนสวนกันไปถอยลีก็มากับตาลอน จังหวะเป๊ะพอๆกันนะจานคิวจะเข้าไปโฉบครับแต่ปักก็ไปเบียดฮะ ก็เลยดีดโดนปักครับเรียบร้อยเลย ถอยออกไปครับ แอโร่ยัดมาจับยกเทเลกันนิซิสครับ BKB ครับลงต่อ ด้านของฝั่งจานคิวครับดึงถอยไปก่อนครับ โดต้าอย่างเดียว15 ล้านไม่ใช่เหรอ ไอ้15 ล้านหลายเกมเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันของปีก่อน เขาเปิดหน้าปกโดต้ามา prize pool 15 ล้านเหรียญแบบ stand alone สวรานทอสเปิดมาครับด้านตัวของฝั่งจานคิวครับผมทอสบทผ่านเข้าไปมิโกโตะครับบทเซอร์เซคิงแล้วทีสเวตไล่ต่อฮะที่33ทีซาเวตแล้วก็โดดเข้าใส่จังหวะนี้ครับก๊อปปี้ควีนเพนมาสาวเดินอับดอนรัวๆฮะ ดับดีไซยัดลงต่อไปใส่สกิตเตอร์สกิตเตอร์ร่วงอีกแล้วฮะ ตบมังกรต่อตัวละ250ครับออนไลน์จะจัดครับ33ซาเวต
Look at Dire's
ได้ทั้งเวฟทั้งบิงครับตอนนี้ก๊อปปี้ควีนมา เจอ33พอดีครับทรีซาเวต ไม่น่ารอดฮะ หนวดนิ่มๆ monster kill ครับของนั่นทรีซาเวตครับ
Learn something.
Prize pool TI เหรอครับ ของปีที่ผ่านมาน้อยครับ18 ล้าน เฟมิงแลโซ่มาครับจัดหนักจะเต็ม แล้วทีมไซยัดผ่านไปใส่ด้วย33เรียบร้อยฮะ เปิดมาครับซัดหนักต่อที่อับดอนอับดอนถอยแล้วครับตอนนี้ ด้านตัวของซักซ่าครับรีโก้มาตอนที่ทีครับรีกุ๊กกลับฮะ
Were you paying attention? They obviously weren't. Do Radiant want their mid tower?
BKB ครับผม Jabz
Dire's top barracks are
ด้านนี้ถอยครับมิกโตะฮะ ตัวของฝั่งออริครับผมแล้วก็จัดการตัวที่ทีครับย้ำๆซ้ำๆดาโดทรีซาเวครับจัดการเรื่องสเนคิงไปเรียบร้อยกดไลท์ครับเฟมิงลาสโตมาทางฝั่งไรเดอร์กระชากครับยาวผมฟอนลงย้ำต่อกับบทละลายไปครับคิวจัดการด้านฝั่งสกิตเตอร์ครับผมและนี้33ก็ละลายไปครับทีซาเวครับบทเทอร์ซักซ่าครับหมดเลยทีมไวจีจีคอครับเป็นด้านฝั่งแต่เราก็ชนะไปครับในเกม2เสมอกัน 1-1 ฮะ แบบ easy easy